สวัสดีค่ะ เซลล์ติ๋วค่ะ ประจำอยู่ที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยูสคาร์ค่ะ สำหรับโชว์รูมของเรานะคะพิกัดร้านตั้งอยู่เส้นถนนชบ3009 เส้นสนามกอล์ฟบูรพาทางไปปากร่วมบ่อวินค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถยนต์มือสองคุณภาพที่มีรับประกันหลังการขายสำหรับที่นี่นะคะ คุณลูกค้าจ๋าเรามีบริการหลังการขาย รับประกันเครื่องยนต์ให้คุณลูกค้าถึง 10,000 โลหรือว่า 1 ปีนะคะ แล้วก็รับประกันแบตเตอรี่ไดชาร์จไดสตาร์ทให้คุณลูกค้าอีกนะคะสำหรับนะคะเงื่อนไขในการออกรถค่ะ ที่นี่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทค่ะ เพราะว่าในการดำเนินการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนนะคะ ค่าภาษีพรบนะคะ ทางร้านของเราฟรีให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนอกสถานที่นะคะ ลูกค้าก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ออกรถกับเราค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะผ่อน 0% 12 เดือนค่ะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ พิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%เท่านั้นนะคะคุณลูกค้า แถมจองรถกับเรานะคะ จองเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้น สิทธิพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่จองผ่านออนไลน์นะคะ สามารถมาดูรถแล้วถ้าไม่ชอบไม่ถูกใจนะคะ เรานะคะ สามารถโอนเงินจองคืนให้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้า สนใจแวะมาดูได้ค่ะสำหรับที่นี่เรามีรถนะคะเยอะแยะมากมายหลายรุ่นให้คุณลูกค้าได้เลือกดูกัน ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ ที่มีตั้งแต่เครื่อง1,200ถึงเครื่อง2,400นะคะรถกระบะนะคะ ตัวเตี้ยตัวยกสูงแคปหรือว่าเป็น 4 ประตูขับ 2 ขับ 4 นะคะ มีหมดนะคะ แล้วก็รถ SUV รถครอบครัว หรือจะเป็นรถกระบะตอนเดียวรถวิ่งงานนะคะ คุณลูกค้าสามารถนะคะเข้ามาเลือกดูได้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าจากช่องทางดูรถของเรานะคะ เลือกดูได้หลากหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นนะคะ ช่องทางใน Facebook นะคะเพจเจ๊คำปุ่นยูสคาร์ค่ะ ช่อง YouTube นะคะ ชื่อเดียวกันกับเพจนะคะ เจ๊คำปุ่นยูสคาร์นะคะ ผ่านออนไลน์นะคะ www.kampuncar.com นะคะผ่านเว็บไซต์เนาะนะคะ คุณลูกค้าสะดวกช่องทางไหนนะคะ สามารถนะคะเลือกรับชมกับนะคะทีมงานของเราได้เลยนะคะ ติดต่อฝ่ายขายนะคะ ติดต่อได้ข้างล่างนี้เลยค่ะคุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ สนใจรถมือสองคุณภาพนะคะทักเข้ามาหาเซลล์ติ๋วได้นะคะ ขอบคุณค่ะ